สาม เทคนิคการเพิ่มยอดขายโดยไม่ต้องเพิ่มราคา ทุกวันนี้การทำธุรกิจต้องมีความรู้พื้นฐานด้านการตลาดนำมาปรับใช้เพื่อส่งเสริมการขาย และในปัจจุบันคู่แข่งทางธุรกิจก็เยอะเต็มไปหมด ถ้าอยากเพิ่มยอดขายด้วยการเพิ่มราคา หรือลดปริมาณลดคุณภาพของสินค้า ก็อาจจะสร้างความไม่ประทับใจให้แก่ผู้ซื้อได้ วันนี้เราจะมี สาม เทคนิคการเพิ่มยอดขายโดยไม่ต้องเพิ่มราคามาแนะนำกัน เทคนิคที่หนึ่ง cross selling การขายสินค้าแบบไขว้ คือการขายสินค้าที่มีหมวดหมู่ต่างกัน แต่สอดคล้องกันเพื่อให้เกิดการขายแบบต่อเนื่อง อย่าเพิ่งงงนะคะ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ฟัง มีผลวิจัยจากศูนย์การค้าเทสโก้ในอเมริกา กล่าวถึงการเชื่อมโยงระหว่างผู้ชาย เบียร์ และผ้าอ้อม โดยผู้คนส่วนใหญ่ที่ซื้อผ้าอ้อมเด็กในร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตมักจะเป็นผู้ชายค่ะและตามรายงานของซูเปอร์มาร์เก็ตในเครือแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่ซื้อผ้าอ้อมมีแนวโน้มที่จะซื้อเบียร์แบบซิกแพ็คมากกว่าผู้ชายคนอื่นๆ แม้จะมีความก้าวหน้าไปสู่ความเท่าเทียมทางเพศ ผู้ชายจำนวนมากยังคงรู้สึกเขินอายที่ต้องซื้อผ้าอ้อม เพราะอาจจะกลัวโดนมองว่าอยู่ภายใต้ของคำสั่งคุณภรรยาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการที่ได้เอาเบียร์แบบซิกแพ็คไว้ข้างผ้าอ้อมอย่างภาคภูมิใจก็เป็นการส่งข้อความว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงและเนื่องจากความรับผิดชอบในการดูแลเด็กนะคะ คุณพ่อจึงมีอิสระที่จะไปผับน้อยลง และมีแนวโน้มที่จะตุนเบียร์ไว้ดื่มที่บ้านมากขึ้น เมื่อเทสโก้เล็งเห็นพฤติกรรมการช้อปปิ้งในลักษณะนี้จึงเริ่มจัดวางชั้นสินค้าให้มีเบียร์และพวกขนมกับแกล้มต่างๆ ตั้งในบริเวณใกล้เคียงกับผ้าอ้อมเด็กและมันส่งผลให้มียอดขายเพิ่มขึ้นทันทีเลยค่ะ นี่ก็ถือเป็นข้อพิสูจน์ว่าเมื่อคุณตรวจสอบข้อมูลการขาย และทำการวิจัยบุคลิกของลูกค้าอย่างรอบคอบ คุณอาจมองเห็นโอกาสในการขายสินค้าแบบ cross selling ที่สามารถเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจร้านค้าของคุณได้ หรือแม้แต่การประยุกต์เอาเทคนิคการขายแบบ cross selling มาใช้กับร้านอาหารนะคะ ก็อย่างเช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ที่เรามักจะเห็นทางร้านเนี่ยเอาขนมถ้วยมาวางขายไว้บนโต๊ะ หรืออาจจะมีเมนูดับความเผ็ดร้อนอย่างเครื่องดื่มเย็นๆ น้ำแข็งใสมาขายเพิ่มเติม ก็มีแนวโน้มที่ลูกค้าจะสั่งเมนูเหล่านี้ระหว่างรออาหาร หรือหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ สรุปก็คือหากคุณต้องการใช้กลยุทธ์แบบ cross selling เพื่อเพิ่มยอดขาย คุณต้องเริ่มวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าอย่างจริงจัง เพื่อการขายสินค้าที่ตอบสนองกับกลุ่มลูกค้าให้ได้มากที่สุด เมื่อรู้จักกลุ่มลูกค้าของตัวเองดีแล้ว คุณก็สามารถจัดวางหรือนำเสนอสินค้าที่เกี่ยวข้องกัน เพื่อให้เกิดการซื้อแบบต่อเนื่องมากขึ้น ช่วยให้ลูกค้าประหยัดเวลาในการเดินเลือกซื้อของ และยังเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าของคุณอีกด้วย เทคนิคที่สอง Upselling คือการเพิ่มยอดขายด้วยการสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะยอมจ่ายมากกว่าเดิม ในขณะเดียวกันลูกค้าเองก็ต้องรู้สึกพึงพอใจกับสินค้า และรู้สึกว่าคุ้มจนยอมจ่าย ตัวอย่างเช่น การตั้งราคาขายที่ใกล้เคียงกันค่ะ ในสินค้าที่มีขนาดหรือปริมาณให้เลือก อย่างเครื่องดื่มหรือเฟรนช์ฟรายไซส์ S กับ M สังเกตว่าราคาจะไม่ต่างกันมากนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ซื้อคิดว่าเพิ่มเงินอีกนิดก็คุ้มอยู่นะ รวมไปถึงการจัดเซตสินค้าอาหารต่างๆ ที่แสดงให้ผู้ซื้อเห็นว่ายิ่งจ่ายเยอะกว่าเดิมก็จะยิ่งคุ้มมากๆ เทคนิคการขายแบบ Upselling สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งการขายที่หน้าร้านและการขายแบบ Delivery นะคะ การขายแบบ Delivery เนี่ยจะมีค่าส่งบวกเพิ่มเข้ามาเป็นปัจจัยให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะยอมจ่าย ก็อย่างเช่นการสั่งอาหารเมื่อผู้ซื้อสั่งแบบเป็นเซตหรือเพิ่มปริมาณการสั่งซื้อจะได้รับส่วนลดค่าจัดส่งทันทีเพราะฉะนั้นผู้ขายหรือทางร้านค้าจำเป็นที่จะต้องเพิ่มตัวเลือกในการสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่าพึงพอใจและยอมจ่ายในราคาที่มากกว่าเดิมค่ะ เคยมีวิจัยพบว่าในบางครั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเสมอไป แต่เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ใช้ในการตัดสินใจซื้อ ประกอบกับพฤติกรรมการซื้อของผู้คนสมัยนี้ค่ะ ที่มักจะเริ่มต้นจากการหาข้อมูลก่อน แล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบสินค้าหรือบริการที่จะตอบโจทย์กับความต้องการให้ได้มากที่สุด ทั้งในเรื่องของคุณภาพ ราคา และความคุ้มค่า ถ้าในตัวเลือกนั้นมีสินค้าที่โดดเด่นขึ้นมา แม้จะมีราคาที่สูงกว่า ก็ทำให้ผู้ซื้อยอมเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย เพื่อคุณภาพหรือปริมาณที่ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และเทคนิคสุดท้ายก็คือการ down selling เป็นอีกหนึ่งวิธีเพิ่มยอดขายโดยไม่ต้องเพิ่มราคาค่ะ ก็ลดราคาไปเลยสิคะ แต่ย้ำว่าเทคนิคนี้เนี่ยต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผลสำรวจกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานขายที่ประสบความสำเร็จนั้นกล่าวว่า พวกเขาถูกปฏิเสธมากกว่า สี่ ครั้งก่อนที่จะปิดการขายได้ และการ down selling นะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสในการปิดการขายได้มากที่สุด ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย การ down selling เนี่ยจะใช้เมื่อเห็นว่าลูกค้ามีท่าทีที่จะไม่ซื้อสินค้าที่เราแนะนำ โดยผู้ขายอาจจะเสนอการลดราคาเป็นพิเศษ หรือมีของแถมเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ แต่ก็ควรอยู่ในขอบเขตที่ได้คำนวณบวกลบต้นทุนกำไรไว้แล้ว หรือวิธีที่สองนะคะ ก็คือการเสนอขายสินค้าชนิดเดียวกัน แต่อาจจะเป็นคนละยี่ห้อ ในราคาที่ต่ำกว่า แต่มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน เพื่อเพิ่มตัวเลือกให้ผู้ซื้อ อย่างน้อยเนี่ยการได้ขายก็ยังดีกว่าขายไม่ได้เลย และนี่ก็เป็น สาม เทคนิคกระตุ้นยอดขายที่เรานำมาฝากกัน อย่าลืมนำไปปรับใช้ให้เข้ากับการขายสินค้าหรือบริการในธุรกิจของคุณ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ RN YARD เพื่อไม่พลาดทุกสาระน่ารู้ดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ